สวัสดีครับ พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ต่อคลิป 2 ครับ อันยองเซโยครับ ไปมั่วทั่วทีปครับ ถ่ายมั่วทั่วทีปอีกครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ต่อภาคบ่ายครับ ตอนนี้ลูกชายกำลังดันดินมาครับ มากองไล่ดินครับ ตอนนี้ไล่ดินครับ ตอนนี้เฮ็ดถนนครับ ถนนก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เหลือเกลี่ยดินครับ แล้วก็แปลงถนนครับ ประมาณเส้นหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณเส้นหนึ่ง เส้นกว่าๆ นิดนึงครับ ตอนนี้ทรายกำลังแปลงครับ หลังจากที่ผมวางยาไว้ครับ หลังจากที่ผมหัดใส่ใบมีดครับ <coughs> มันก็จะเป็นหลุมครับ สังเกตนะครับเด้อ จะเป็นหลุมครับของผมครับ ใส่ใบมีดยังบ่เป็นครับ ใส่คอนโทรลใบมีดยังบ่คล่องครับ เพราะเพิ่งฝึกครับ ฝึกถ่าจอห์นเดียร์มาครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้มาบ่ครับจอห์นเดียร์นี่ แต่จองแล้วครับ มาสองคนครับ ตามเดิมครับ จอห์นเดียร์มาก็สิมาสองคันนะครับ เพราะเสี่ยตาน้อยเพิ่นบ่ตามแต่มานำครับ โอเคครับผม นี่ก็สิไถแล้วไล่ดินครับ ไล่ฝั่งนั้นมาครับ เอามากองไว้ในนี่ครับ แล้วก็ดันขึ้นเฮ็ดถนนครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันต่ำอยู่แล้วครับ เดี๋ยวนี้คือไล่มันใกล้เคียงกันครับ บ่ถึงกับเสมอครับ เสมอบ่ได้ครับ เสมอมันเลิกโพดครับ เอาแค่ใกล้เคียงครับ ได้ไล่ดินมาเฮ็ดถนนตัวพี่ครับ ก็ถือว่าไกลครับ เกือบ 40 เมตรครับ ว่ามัน 40 เมตรบ่ไปไสครับ ไล่ดินมาครับ ถ้าเกิดจอห์นเดียร์มานี่ได้การเลยครับ คู่กันเลยครับ ดันดินครับ คูโบต้าครับ LC018SP ครับ ออกมาได้ 2 ปีครับ เข้ามกรานี่ก็ 2 ปีครับ อีก 10 ชั่วโมงครับ อีก 10 ชั่วโมง หรือบ่ฮอด 10 ชั่วโมงครับ ก็ครบ 1,000 ชั่วโมงแล้วครับ พอดี 1,000 ชั่วโมงแล้วครับ อันนี้ 900 กว่าอยู่ครับ นี่ก็คือไฮ 2 ครับ มันใส่เกียร์ไฮ 2 แต่ผมบ่ได้ครับ ผมได้ใส่ไฮ 1 ครับ ไฮ 2 นี่บ่รอดครับผม ดับเครื่อง ถามว่าอ่อน อ่อนครับ ขับรถยังบ่ฮอด 30 มื้อครับ ขับไล่เป็นมื้อครับ เพิ่งหัดขับ รถยนต์ก็ยังขับบ่เป็นครับ มาหัดขับรถไถก่อน ไผเอารถยนต์มาถิ่มไว้ก็เสียใจเด้อครับเด้อ จอดไว้ให้ตากแดดอยู่หั่นล่ะครับ บ่มีปัญญาย้ายครับ เข็นก็เข็นบ่ได้ครับ เข็นผู้เดียว เมื่อยครับ ตอนนี้กำลังให้ลูกชายเกลี่ยข้างบนขึ้นมาครับ น้องไทเกอร์ครับ เดี๋ยวเพิ่นตั้งช่องอยู่ครับ ตั้งช่องยูทูบอยู่ครับ ให้น้องเฮ็ดช่องยูทูบอยู่ครับ มันมีอยู่สามสี่ชื่อนี่นะครับ หนุ่มรถไถหัวใจอินเลิฟ ชื่อช่องครับ จะเป็นหนุ่มรถไถหัวใจอินดี้ ต้องมีหัวใจครับ เพราะว่ากำลังวัยรุ่นอยู่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือหนุ่มรถไถหัวใจมีรัก อย่าเพิ่งฮากเด้อครับเด้อ ไผได้ยิน <laughs> รถอ้อยอยากกายดุครับช่วงนี้ มันเลยอยากหวานเลี่ยนๆ หน่อยจักหน่อย แต่พัดลมบ่เปิดนะครับ เอ้ย ผมนี่บ่พลาดครับ ผมขึ้นปุ๊บเปิดปั๊บครับ พัดลม เกอร์บ่เปิดนะครับ พัดลม เย็นตลอดครับ ม.5 ครับ ปีหน้า ม.6 ครับ ยังโสดครับ บ่ได้จ่าวขายลูกชายเลยครับ เอ้ย โฆษณาครับ โฆษณาซื่อ เสาร์อาทิตย์ก็ซอยพ่อแม่นะครับ ขับรถไถครับ ค่ำมาเมือเข้าห้องครับ บ่ได้ไปไสครับ ขาขาวนี่ก็บ่ได้เห็นครับ ผู้สาวอุกอ่างเอ้าครับ บ่แม่นขาขาวผู้สาวเด้อครับ ขาขาวเจ้าของนั่นแหละครับ ผู้สาวบ่เห็นครับ โอ้ย เขาตาน้อยไปสูบปลานี่มาแล้วบ่เนาะ ได้ปลากินอยู่บ่เนาะ ซุมนั้นเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ต่อไปเฮาอีกเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนครับ ประมาณนี้เฮาก็จะมีรถสายเขียวเข้ามาแจมครับ เป็นจอห์นเดียร์ครับ เข้ามาในทีมงานรถส้มครับ รถส้ม มีรถส้มแล้วครับ ยันมาก็มีแล้วครับ บัดนี้เอาจอห์นเดียร์เข้ามาครับ บัดนี้ จะเป็นสามค่ายยักษ์ใหญ่ครับ เอิ้นว่ายักษ์ใหญ่เลยครับ พอไปไสนี่ดังคุกหม่องครับ ท่อไอเสียครับ บ่แม่นเฮ็ดงานครับ รถมานี่ก็อาจจะได้ติดต่อบิ๊กแทรกเตอร์แล้วครับ หนุ่มอุบลพุ้นล่ะครับ ติดต่อท่อไอเสียครับ เดี๋ยวว่างๆ สิไปเล่นกับไอ้หนุ่มเวทแดงนำครับ โซนเขาน้องบิ๊กครับ ยูทูบเบอร์แถวอุบลครับ เดี๋ยวว่างๆ ครับ สิได้ไปอยู่ครับ ไปรอบก่อนก็บ่ได้แวะครับ รอบก่อนก็ไปแถวเดชอุดมครับ รอบก่อนครับ ไปเล่นแถวเดชอุดมครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ ไปนอนอยู่คืนนึงครับ อยู่แถวนั้นครับ เพราะว่าหลานอยู่อำเภอเดชอุดมครับ ถ้าเกิดจำบ่ผิด สิคร่าวๆ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมแก๊งไอ้หนุ่มเวทแดงอยู่ครับ MU55 ครับ MU62 ครับ แหม แถวนั้นครับ อุบลแน่นอนครับ ฝีมือเขาเจ้าได้การครับ เบิ่งทุกคลิปเด้อ ติดตามมาอยู่เด้อครับเด้อ แต่ละคลิปนะ ฝีมือสุดยอดครับ แถวยูทูบเบอร์แถวสักอุบลเฮาครับ รถไถครับ หนุ่มเวทแดงช่วงนี้ก็ แหม รู้สึกว่าสีเร่าร้อนเหลือเกินครับ ในช่องเพิ่น เสี่ยเบียร์อุบลนะครับ ช่วงนี้ไปทางใดเนาะ ฝนบ่ตกบ่ทางอุบลเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ อันยองเซโยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวทางก็จะเสร็จแล้วค่อยเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ